สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราในช่วงเที่ยงๆนะครับของวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับตามโปรแกรมเดิมของสโมสรกิเลนผยองของเราจะกลับมา training กันในช่วงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับเป็นกลุ่มน้องๆที่อยู่ในสัญญายืมตัวจะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกับทางสตาฟโค้ชทีมงานก่อนนะฮะแล้วกลุ่มพี่ๆที่ได้ลงสนามในฤดูกาลที่ผ่านมาในปริมาณที่ เอ่อไม่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมในวันที่ เจ็ด นะครับมาแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆตามวันเวลาที่ทางสตาฟโค้ชทีมงานเตรียมไว้ให้ก็จะสมบูรณ์แบบกันประมาณสักวันที่ สิบ กว่าๆของเดือนมิถุนายนนั่นเองล่ะครับก็จะเริ่มฝึกซ้อมกันแบบ full team แต่ว่าตอนนี้อย่างที่เห็นเห็นกันก็จะมีน้องๆขุนพลกิเลนผยองเริ่มทยอยกันกลับมา training ฝึกซ้อมกันเองกันบ้างแล้วนะครับบางส่วนหลายต่อหลายคนที่อาจจะไม่ได้เก็บภาพเนี่ยก็ training กันที่บ้านเยอะพอสมควรนะฮะใครตามไอจง ไอ จี นักบอลก็จะเห็นนะฮะว่าเริ่มกลับมาดูแลสภาพร่างกายของตัวเองเพื่อให้พร้อมสำหรับการกลับมาฝึกซ้อมกับสโมสรอีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างที่ทราบกันพอกลับมาเนี่ยมันจะต้องเรียกในส่วนของความฟิตละครับเพราะอาจจะต้องเจอการวิ่ง วิ่งแล้วก็วิ่งนะฮะ <laughs> อย่างคอนเทนต์นี้นะครับเราจะเห็นตองหนึ่งชาติชายแสงดาวนะครับเซนเตอร์แบ็คร่างยักษ์ของสโมสรกิเลนผยองหนีเพื่อนนะฮะ อย่างพี่เมียพิทักษ์ชัยแล้วก็คิงเสียนาถนะครับเนี่ยเป็นกลุ่มนักเตะอาสัมที่เติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับมา training กันเองณสนามมาวินสเตเดียมกันแล้วล่ะครับ และขยับมาอีกข้างๆเราก็จะเห็นพีมพัชรพลอินทนีอ่าแล้วก็น้องๆอะคาเดมี่แล้วก็พี่เพียวนะครับพี่ชายของพีมมาให้โค้ชพีดูแล training ให้ในส่วนการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับแหมจริงๆแล้วช่วงเช้าๆบางวันพีมเองก็จะนัดโค้ชพีไป train ในส่วนของฟิตเนสด้วยนะครับ และทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของสนามนะฮะก็จะเป็นน้องๆ Academy ของสโมสรเมืองทองที่บางคนอาจจะมี list ในการขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับก็จะมา training กันเองเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายเผื่อเป็น choice สำหรับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับนอกจากนั้นยังมีพี่ปายพีรพงษ์ปัญญานุมาพรนะฮะก็ให้หมอวิน train อีกมุมไกลๆของสนามซึ่งแอมไม่ได้เก็บภาพนะครับแม่ก็เริ่มกลับมา training กันฝึกซ้อมดูแลตัวเองกันแล้วบางส่วนนะฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับตองหนึ่งชาติชายแสงดาวกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับว่าทำไมถึงกลับมา training ก่อนเวลาที่ทางสโมสรของเรากำหนด
ได้พี่ มันแต่ว่ามันลงทะเบียนกันนะพี่
นะฮะก็หนีบเอาทั้งพรีเมียร์แล้วก็คิงมาด้วยนั่นเองละครับ
เขาดูแลคนในคอนโด ครับเอ่อวันนี้พี่เดินทางมามาวินสเตเดียมโชคดีเลยเห็นนักเตะเมืองทองเยอะมากครับคุณผู้ชม หนึ่งในนั้นก็มีตองหนึ่งชาติชายด้วย
ครับ
สวัสดีครับตอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมถึงรีบมาทีมยังไม่ได้กำหนดซ้อมรู้สึกตองน่าจะต้องมาประมาณวันที่เจ็ด
เจ็ดครับ
เออทำไมถึงมาแต่ต้น
ก็ มามาเรียกแรงก่อนครับพักไปนานเหมือนกัน
ๆมาเรียกแรง
ใช่ครับ
กลัวว่าเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆมันจะ
เหนื่อยเกิน <laughs> ก็เลยมาเรียกแรงก่อนครับ
<laughs> ครับก็เลยหนีบเอาแก๊งอาสัมมาด้วย
ใช่ครับเพื่อนๆมา
ทั้งคิงทั้งพรีเมียร์มาด้วยไหนๆมาแล้วจะได้มีคนเล่นลิงด้วย
ครับ ใช่จะได้สนุก
เออนะพี่ย้อนกลับไปถามหน่อยในฤดูกาลที่ผ่านมา
ครับผม
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะกลับกลายเป็นว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเอาได้เล่นเยอะเลย <laughs> ได้เล่นเยอะประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็หลายนัดอยู่เหมือนกันครับ
อืมทั้งที่ออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงเลย
ครับผม
เป็นไงในส่วนตัวพอใจไหม
ผมก็พอใจในส่วนหนึ่งครับ
อืม
อืมที่
ทำไมถึงแค่ส่วนหนึ่ง
ก็มันอ่ามันต้องผลัดกันลงไงพี่มันไม่ได้ลงต่อเนื่องเท่าไหร่
อืม ถ้ามันได้ลงต่อเนื่องมันจะแบบรีดฟอร์มได้มากกว่านี้ใช่ไหมแต่มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่มีช่วงหนึ่งที่เจ็บข้อเท้าครับ
อา
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปแอดก็เชื่อนะครับว่าขุนพลกิเลนผยองหลายต่อหลายคนก็จะเริ่มกลับมา training ดูแลสภาพร่างกายของตัวเองให้พร้อมก่อนสักประมาณเจ็ดวันที่จะกลับเข้าสู่โปรแกรมการฝึกซ้อมนะฮะอย่างตองหนึ่งเองก็มาก่อนเตรียมตัวก่อนประมาณสักน่าจะสองอาทิตย์ก่อนที่ทีมจะกลับมาฝึกซ้อมนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้มันเหนื่อยเกินไปในการที่กลับมาฝึกซ้อมตามกำหนดการของสโมสรและลดอาการบาดเจ็บไปด้วยไกลๆนั่นเองล่ะครับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับตองหนึ่งก็ถือว่าได้เล่นพอสมควรนะครับกับการออกสตาร์ทในทีมชุดใหญ่ของสโมสร Muangthong United นั่นเองล่ะครับ